จากความเดิมตอนที่แล้ว ผมได้ฟาร์มเวล 300 จนไปถึง 700 ใน EP นั้น และใน EP นั้นผมได้เจออุปสรรคมากมาย หากท่านผู้ชมอยากดูแล้วก็สามารถแตะบนมุมขวาบนได้เลย แต่เอาละเรามาพูดถึงปัจจุบันกันดีกว่า
ร้านบริการเติม Robux โปรโมชั่นสุดคุ้ม VIP Server rate 5 ขั้นต่ำเพียง 20 บาท และยังมีบริการส่ง game pass rate 5 ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ บริการจำหน่าย ID ไก่ตัน Blox Fruits หากลูกค้ามี rank VIP จะได้รับส่วนลดในการสั่งซื้อ 5%สนใจใช้บริการลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ
เข้าเซิร์ฟมาใหม่ๆโชว์ความโชคดีสำหรับทะเลนี้ไปเลยไอ้น้อง เงินไม่มี แน่นอนว่าเงินไม่พอผมก็ต้องไปฟาร์มนะอ่ะอยู่ๆก็มีผู้ใช้น้ำแข็งเข้ามาโจมตีผมนะผมก็ไม่ได้สนใจอะไรหรอกนะครับผมก็คิดว่าเอ๊ะเขาก็แค่มาหยอกเล่นเฉยๆนะผมก็เลยไม่ได้ตอบโต้อะไรเข้าไปนะครับก็เดินมาลากมอนนะอ่ะเขาก็ปล่อย skill ที่2มานะจนกระทั่งเขาก็แค่อยากลองฝีมือกับผมสักหน่อยเอาละในเมื่อเขาอยากลองผมก็จัดให้เขาแน่นอนว่าผมเสียเปรียบ skill น้ำแข็งผมมีแค่2 skill นะแล้วก็ combat ผมมีแค่3 skill นะฮะยังไม่รวมที่เขามี saber แล้วก็ skill น้ำแข็งเต็มนะครับเรื่อง PVP ของผมเนี่ยแทบสู้กับเขาไม่ได้เลยนะฮะนอกจากตอดเขาตอดไปตอดมานะครับหลบไปหลบมาแทบทำอะไรเขาไม่เข้าเลยนะครับไอ้ฝั่งนู้นน่ะแบบยืนงงเลยแบบฮะนี่ damage ที่แกทำกับฉันอย่างนั้นเหรอคือผมตอดไปทำให้เขาโมโหนะครับเขาก็เลยเริ่มเข้ามาแล้วโอเคผมก็เลยจับทางเขาได้ว่าถ้าเขาเข้ามาอย่างนี้ผมก็ skill ดักรอนะฮะ อันนี้ผมก็ skill ออกมาได้เลยนะครับ
Whoa, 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 hey, hey, hey!
แต่ผมก็ไม่ใช่เป็นฝ่ายที่จะเสียเปรียบเสมอไปนะครับผมก็สวนกลับได้มากนะครับ เปิดเคนฮาคิสู้ไปเรื่อยๆนะครับบางทีผมก็เปิดค้างไว้ไม่ได้เก็บไว้แบบสำหรับหลบ skill เลยนะครับ ผมดันไปอัพ stat ผลไม้หมดเลยสิดันไม่นึกถึง stat combat เลยนะครับแถมน้ำแข็งตอนนี้ก็มีแค่2 skill เท่านั้นนะครับ แทบทำอะไรเขาไม่ได้เลยนะครับ จังหวะตรงนี้ผมรีบร้อนเองนะครับอยากเข้าไปรีบปิดฉากให้ไวที่สุดนะพอดีเห็นเลือดเขาสีส้มแล้วนะครับ รีบ ไม่รู้เลยนะครับว่าเขามี skill แช่แข็งนะครับนี่เรียบร้อย
โอ้โห
คืออยากกลับมาแก้มือสักหน่อยแต่มันไม่อยู่นะมันไปไหนไม่รู้
มันหายไปไหนวะเนี่ย
ผมก็เลยมีความคิดที่จะแบบไปเล่นผลอื่นนะฮะโดยการที่ผมไปขอผลนะฮะไม่ได้ไม่เป็นไรนะฮะแล้วก็มีพี่ชายใจดีคนนี้เนี่ยมอบผลแสงให้ผมนะก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับแถมพี่คนนี้เขายังแถมผลน้ำแข็งมาให้ผมด้วยนะเผื่อผมเปลี่ยนใจไปเล่นผลน้ำแข็งซ้ำอีกทีนะครับ จากนั้นผมก็กลับไปฟาร์มต่อนะฮะด้วยที่ผลแสงเริ่มต้น skill ก็เริ่มต้นนะครับแน่นอนผมต้องเก็บ mastery ใหม่หมดเลยนะครับสำหรับผลแสงผมไม่ได้ฟาร์มผมไม่ได้ใช้มาตั้งแต่เริ่มนะฮะอ้อแล้วก็อีกอย่างผมเปลี่ยนที่ฟาร์มมาเป็นตรงนี้นะครับเพราะว่าตรงนั้นมันอาจจะได้เยอะกว่านิดนึงแต่ตรงนี้ก็แบบได้น้อยลงมาหน่อยไม่เป็นไรนะฮะฟาร์มง่ายกว่าผมฟาร์มแค่แป๊บเดียวเนี่ยก็มีเสียงเจ้าทะเลมาจากไหนก็ไม่รู้นะฮะ โอเคผมก็รู้แล้วนะครับว่ามีคนตีเจ้าทะเลผมก็เลยไปแจมสักหน่อย EP จากเจ้าทะเลนั้นจะเยอะสักแค่ไหนกันเชียว แหมพี่ชายใจดีจริงๆเนี่ยเสกเจ้าทะเลให้อีกตัวด้วยเนี่ย จะขับเรือเข้าไปใกล้สักหน่อยนะโดนมันยิงตายเลยนะครับมาแก้แค้นสักหน่อย EP ก็ได้เยอะอยู่แล้วเนี่ย แต่ตอนที่ผมจะไปรับ quest มีไอ้บ่าวที่ไหนไม่รู้มาตีผมนะฮะ อยากกีใส่เขาแต่โดนกีกลับโอ้โหแบบนี้ก็ไม่เอานะครับ อ้าวเจ้าทะเลอีกแล้วเจ้าทะเลนี่ดีนะครับฆ่าตัวเดียวได้ EP ตั้งเยอะ ดูเหมือนว่าไอ้หมอที่ใช้แมกมานี่ ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ผมมาตีเจ้าทะเลด้วยครับ รู้สึกเขาจะไม่ได้ตั้งใจเล็งผมนะเพราะเอิญว่าเจ้าทะเลมันบังนะ skill มันก็เลยจะเพี้ยนๆหน่อยนะครับพอฆ่าเจ้าทะเลได้ผมก็นำ stat มาอัพผลปีศาจเหมือนเดิมนะฮะดูดิแทนที่จะไปอัพอย่างอื่นมั่งถึงตอนนี้ผมก็ได้ skill แสงครบทุกท่าแล้วนะครับคงคิดว่าจะเพิ่มอะไรให้มันฟาร์มง่ายกว่านี้อีกก็คงต้องลงดันเอาผลแสงตื่นมาเล่นนะครับ
<laughs> มันกดตรงไหน
อย่างน้อยผมก็โชคดีเรียกว่าโชคดีได้ไหมไม่รู้เหมือนกันครับเพราะว่าไอ้หมอที่จะกดเข้าไปเนี่ยมันแบบกดเข้าไปไม่ได้นะฮะซื้อชิปมาแล้วแต่กดไม่เป็นนะฮะคือก็รอนานพอตัวเลยนะที่จะแบบกว่าจะไปได้นะ
<laughs> โอ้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 เบคอน
อย่างน้อยก็มีพี่ชายใจดีใช้ผลโมจิตื่นมาช่วยนะครับ นี่แหละ The Bag ของจริง
โอ้ย
ผมไม่รู้นะครับว่าไอ้หมอนี่มัน 3M หรือเปล่าหรือว่ามันไปซื้อรหัสจากโอไฮโอหรือยังไงนะฮะ มันแบบผมไม่รู้สิคือมีเวลาตั้งเยอะ10กว่านาทีนะฮะแต่ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะ มอนอยู่นี่มันไปตีตรงนู้นนะครับท่านผู้ชมดูดิ ผมก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะฮะท่านผู้ชมผมก็ช่วยเคลียร์ได้บ้างนะท่านผู้ชมแต่ก็ไม่ได้เอาตัวไปเสี่ยงจนเกินไปเพราะว่า HP ผมมีแค่ 3,800 นะฮะแต่ไอหมอนี่ไม่รู้มันจะเก๊ก skill อะไรก็ไม่รู้กัก skill ไว้อยู่นั่นแหละนะครับเก็บ skill ไว้แบบโชว์เก๊กเอ้ยดูสิไอแสงดูพี่มีโมจิตื่นไอ้น้องดูไว้ดูไว้ นี่ไงเวลาหมดอดกินนะฮะได้มา300
ที่ 3M จริงไหมเนี่ยพี่หรือเน็ตมันเป็นอะไรพี่ มันใช้ของค่ายอะไรครับเนี่ยพี่ โอ้โห ไอ้
กลับมาฟาร์มเหมือนเดิมนะฮะก็มีเรื่องให้ปวดหัวเหมือนเคยนะครับแล้วก็มีไอ้บ่าวที่ไหนไม่รู้ใช้แสงเหมือนกันได้แหละเนี่ยมาตีผมนะฮะตีไม่เข้านี่ไอ้น้อง อ่ะ ผมก็ไม่ได้เปิดเขาก่อนนะเขาเป็นคนเปิดเขาก่อน อยากล้าว บินหนีเอา เดี๋ยวนั่นมันอิเล็กโทรนะ
เฮ้ย โดนข่วนตูดแน่ โอ้ยยา วิวน้อยเกินไปตีไม่ได้หรอก โอ้ย แค่ไหนกันเจียว เก่งจริงๆเก่งจริงๆเลยพี่
เปลี่ยนที่ฟาร์มมาฟาร์มอีกจุดก็ยังเจอคนที่มาตีผมอยู่ดีนะแหม ฟาร์มเป็นสุขไม่ได้เลยนะครับเนี่ย ไอหมอนี่มันใช้ผลฟินิกซ์นะฮะซึ่งมันแรงมากๆเลยนะครับ
ไม่ใช่เบาๆนะ นี่กระแทกไปนะ เอ้ยไปไหนอ่ะ ไปไหนอ่ะ นี่อะไรของมันวะ ยิงให้ตีเลย ผมรู้ว่ามันไม่ได้เปิด PVP พี่ให้ตีเลยนะ เฮ้ย ของฟรี <laughs> ของฟรี ของฟรีไอ้นาง ง่ายเก็บไม่ได้เอาวางที่เดิม เอ้า หายไปไหน
ระหว่างที่ผมกำลังดูเขา PVP อย่างเมามันเนี่ยผมก็เห็นไอ้แสงตัวหนึ่งเนี่ยที่บินผ่านมาหาผมผมก็ไม่ได้สนใจอะไร
What the dog doing?
โอ้โหดูนั่นสิ PVP เราก็อยากทำแบบนั้นได้จังอะแต่เราเล่นไม่เก่งอะนะในช่วงที่ผมเผลอนั่นเอง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อะไรของไอ้นี่วะเจ้าเหรอ อ้าวมันมังกรว่ะเฮ้ย มันมังกรเหรอ อู้ เออปิดก่อนปิดก่อน เฮ้ยแสงตื่นด้วยนะทำเป็นเล่นไป เอ้ยไม่โดนว่ะ อุ้ย หืม เอาละเจอตัวตึงอะ โดน อุ้ย นี่ไง <laughs> เฮ้ยแต่เป็นเล่นไปเนี่ยตึงมือเนี่ยเย้ยไปดีกว่า <laughs> ไปดีกว่าเดี๋ยวมันมาล้างแค้นแน่นอนเลยผมจะแอบดูมันอยู่ห่างๆนะท่านผู้ชมตรงนี้มันมาแล้วมันมาแล้วเห็นไหมเห็นไหม
Oh my God!
เฮ้อตังค์ไม่พอยอมใจด้วยการสุ่มผลไม้ปีศาจดีกว่า ลองเชิงอยากให้เปิดเขาก่อนแต่ผมไม่นะฮะให้เขาเปิดผมก่อน
เฮ้ย เฮ้ยไอ้นี่มันลำมั่วเลยอะไรของมันวะ มันเป็นเลโกคูด้วย เฮ้ย อันตรายอันตราย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอ้ยสักทีโอเลเวลต่างกัน
ผมไม่เคยรู้สึกอนาถตัวเองเท่านี้มาก่อนเลยนะท่านผู้ชมแพ้คนที่เลเวลต่ำกว่าแพ้คนที่เล่นในมือถือดูทรงแล้วไอ้หมอนี่น่าจะเล่นในมือถือนะฮะจากนั้นผมก็ไปสุ่มผลไม้ปีศาจนะฮะผมจะให้ท่านผู้ชมได้ดูเองนะว่าผมสุ่มได้ผลอะไร ระหว่างที่ฟาร์มนักวิทยาศาสตร์อยู่เนี่ยผมโดนตีอีกแล้วนะฮะเนี่ย โดนตีอีกแล้วนะครับ
โอ้ยเก่งจริงๆเลย จริงๆก็ไล่ตามให้ได้ไอ้นาง
คือผมไม่รู้นะครับว่าไอเวลตันตัวเนี้ยจะมาฆ่าผมเพื่ออะไรนะครับ
เฮ้ย3M 3M ไล่ตีตัวเล็กๆแบบนี้ถึงไล่ตีผมเขาก็ไม่ได้อันนี้อยู่ดีอ่ะ
และโรงงานสมายก็เปิดนะครับผมก็เลยไปตีนะฮะเป็นการจบโรงงานที่ไวมากเลยนะครับมันจบยังไงเดี๋ยวผมให้ดู แล้วก็ฆ่าคนได้ด้วยเพื่อ
โห <laughs> โอเค ถามโปรแล้วโปรมันจะบอกเลยที่จริงผมต้องไปฟาร์มตรงที่ตรงวิทยาศาสตร์นั่นนะที่แบบมันจะสุ่มมาให้ว่าเราจะเจอกับตัวอะไรอ่ะบางทีก็ใช้ผลระเบิดบางทีก็ใช้ผลสปินไม่ใช่บางทีก็ใช้ผลหนามนะฮะซึ่งมันน่ารำคาญมากเลยนะผมก็เลยกลับมาฟาร์มที่เก่าเพราะว่ายังไงเวลก็ขึ้นทีละเวลนะครับเผลอๆบางทีก็ขึ้นทีละ2
ก็นั่นแหละกว่าจะไปถึงโลก3ได้เวล 1,500 ยังไม่ถึงเลยอะไรก็ไม่คืบหน้าเผ่า V2 ก็ยังไม่ได้ทำวนฟาร์มแต่ตรงนี้นะครับเพราะว่าถ้าผมไปฟาร์มตรงนู้นอ่ะก็อาจจะมี PVP กันผมก็อาจจะโดนลูกหลงได้ผมก็เลยมาฟาร์มตรงนี้ดีกว่านะครับแล้วก็เลือกไปฟาร์มบอสตรงนู่นนะครับไอ้ diamond นะครับก็คุ้มแหละขึ้นทีละเวลนะฮะใช้เวลานานไหมก็ไม่นานนะฮะ ก็นานนะครับนะยอมรับความจริงมันนานมากเลยนะครับแล้วก็น่าเบื่อมากด้วยนะครับไม่มีอะไรทำเลยไม่มีใครมาตีผมเลยอยาก PVP ตรงเนี้ยและผมก็ไปรับ quest ที่เจ้าหงอนไก่ quest แรกเนี่ยให้ฆ่าเจเรมี่นะฮะก็ easy นะฮะ quest ที่2ก็ไปช่วยนักรบนะอันนี้ก็ easy เช่นกันนะฮะ แล้วก็ได้หมวกมาด้วย โอ้ในระหว่างทางผมก็เจอคนขายฮาคินะแต่ฮาคิของผมไม่แข็งแกร่งพอนะสัวกังเอ้ย โอเคมาเริ่มทำเผ่า V2 ได้นะครับดอกแรกเนี่ยให้ฆ่า monster นะฮะฆ่ากี่ตัวก็ได้เดี๋ยวมันก็ drop นะฮะง่ายนิดเดียวนะฮะ ดอกที่2ผมดวงดีมากๆเลยนะผมจำได้ว่ามันเคยมีดอกสีแดงเกิดตรงนี้1อันนะครับอ่ะตรงนี้ไงโอ้โห lucky มาก
Made in Heaven。
ไปกลางคืนเริ่มหาได้ไม่รู้ว่าจะมีเกาะนี้หรือเปล่านะครับ คือผมก็วนทั้งเกาะแล้วนะครับและก็เช็คอีกทีเพื่อความแน่ใจ มันอยู่ไหนวะเนี่ย ใต้ดินหรือยังไงวะฮะผมก็เลยไปเช็คอีกเกาะข้างๆนะครับว่ามันจะมีหรือเปล่าอีกเกาะข้างๆนี้ที่ผมรู้ก็เพราะว่าผมไปดู YouTube มานะว่ามันมีอยู่ที่เกาะนี้ด้วยนะครับไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่านะโอเคมันอยู่ข้างบนนี้นะครับ แล้วผมก็ต้องเข้าไปรูเล็กๆนี่นะครับ เอานี่ไง นึกว่าจะไปเจอซะละ
อีโวเป็น V2 500,000 พระเจ้า โอ้ย วิ่งเร็วนิดนึงแล้วก็แดบได้ไกลนิดนึง คือตอนนี้3ดาบในเซิร์ฟเวอร์ผมกำลังจะเกิดนะฮะไม่ใช่3ดาบหรอกนะฮะเป็นอันนี้เฉยๆนะครับดาบ Legendary นะฮะคือเราต้องไป ซื้อแล้วก็หาเองนะครับซึ่งมีเวลาหาอยู่ไม่ได้นานขนาดนั้นนะหวังว่าผมจะเป็นคนหาได้นะครับถ้าเป็นคนอื่นหาได้ก็โชคดีด้วยนะฮะ
5 minutes later.
อุ้ยไปแล้วมาแล้วมาแล้ว เกิดเขาจะเกิดใกล้ๆไหมวะเนี่ย ถ้าเกิดใกล้ๆถือว่าโชคดีมากเลยนะเนี่ย ตรงนี้เขาไม่เกิดว่ะ โอเค ตรงนี้ไม่เกิด ผมก็ไม่ได้ confirm หรอกนะครับว่าแบบไอ้จุดนี้มันเกิด 100% นะ ก็คือวิ่งตามหาทุกจุดเลยฮะ โอเค เกาะนี้ไม่เกิด ไป อุซบ โอ้ อุซบทางนี้ เวียนละ เฮ้ย อะไรเนี่ย เอาโอ้โห ส่งผลให้หน่อยครับ แง่ <laughs> ต้องขอแล้วไม่มีใครให้ก็คือแบบ หาเองดีกว่านะพ่อหนุ่ม อ้าว เฮ้ย แต่คนขอผลด้วยว่ะ มันจะมาขอผลผมปะเนี่ย ไม่ให้ไม่ได้อะ คือมันเอาออกกระเป๋ามามันก็ทิ้งไม่ได้ เพราะว่ามันต้องกำลังพิมพ์ขอผลแน่นอนเลยวะ <laughs> นี่ ส่งไม่ได้น้อง การกระทำเกียนเล็กน้อยฮะ